สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากยักษ์ในใจครับ คุณเคยเป็นไหมครับ เช้าวันจันทร์ที่เร่งรีบ หรืออาจจะเป็นเช้าวันศุกร์ที่คุณมีนัดสำคัญ คุณยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ตู้ที่ถ้าพูดกันตามตรง มันแทบจะระเบิดออกมาอยู่แล้ว เสื้อผ้าอัดแน่นกันจนยับยู่ยี่ บางตัวแขวนซ้อนกัน3ชั้น บางตัวที่ซื้อมาตอนลดราคา ป้ายยังห้อยอยู่นี้ด้วยซ้ำ คุณขวาดสายตามองจากซ้ายไปขวา จากบนลงล่าง เสื้อเชิ้ตสีขาว10ตัวที่ดูเหมือนกันหมด กางเกงยีนหลายธงที่เคยฮิตเมื่อ3ปีก่อน ชุดเดรสสวยหรูที่คุณเก็บไว้รอโอกาสพิเศษที่ไม่เคยมาถึง เวลาผ่านไป5นาที 10นาที ความรู้สึกอุ่นใจที่ควรจะเกิดจากการมีตัวเลือกเยอะแยะ มันไม่เกิดขึ้นเลยครับ แต่มันกลับกลายเป็นความรู้สึกหนักอึ้ง ความสับสน และเริ่มมีความหงุดหงิดเข้ามาแทนที่ แล้วในที่สุดคำพูดอมตะประโยคนั้นก็ลอยขึ้นมาในหัวของคุณ ไม่มีอะไรจะใส่เลย คำพูดที่มันช่างสวนทางกับความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้าอย่างสิ้นเชิง นี่มันตู้เสื้อผ้าหรือคลังเก็บของที่หลงลืมกันแน่ คุณยืนอยู่ที่นั่น ท่ามกลางกองทัพเสื้อผ้า แต่กลับรู้สึกเปลือยเปล่าทางความคิดอย่างน่าประหลาดใจ เราทุกคนเคยผ่านจุดนั้นครับ จุดที่ความอุดมสมบูรณ์ กลับสร้างความรู้สึกขาดแคลนได้อย่างเจ็บปวดที่สุด แล้วในวันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับว่า ปรากฏการณ์ตู้เสื้อผ้าที่เต็ม แต่ไม่มีอะไรจะใส่ มันกำลังบอกอะไรกับยักษ์ในใจของเรากันแน่ ความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้คือ ความไร้เหตุผลที่เราเองก็รู้ดีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีคนนอกหรือเพื่อนสนิทมายืนมองเราในสภาพนั้น เขาก็คงจะงง เขาจะชี้ไปที่เสื้อตัวนั้น กางเกงตัวนี้และถามว่า นั่นไง ก็เต็มตู้ไปหมด ทำไมถึงบอกว่าไม่มีอะไรจะใส่ ถ้าเราใช้เหตุผลนำ มันก็จริงครับ เรามีเสื้อผ้ามากเกินความจำเป็นด้วยซ้ำ เรามีเสื้อผ้าเยอะกว่าคนในยุคก่อนๆหลายสิบเท่า เราใช้เงิน เราใช้เวลาในการเลือกซื้อพวกมันมา เสื้อแต่ละตัวมันผ่านการตัดสินใจของเรามาแล้วทั้งนั้นในวันที่เราอยู่ที่ร้าน แต่ทำไมในวินาทีที่ต้องใช้งานมันจริงๆ เสื้อผ้าเหล่านั้นถึงดูเหมือนหายไปจากสายตา เหมือนมีม่านหมอกบางมาบดบัง ทำให้ทุกอย่างดูไม่ใช่ไปหมด นี่คือการต่อสู้กันระหว่างตรรกะกับอารมณ์ครับ ตรรกะบอกเราว่า แค่เลือกมาสักตัวเถอะนะ มันก็แค่เสื้อผ้า อย่าเสียเวลา ตรรกะบอกเราว่าเรามีทรัพยากรที่เพียงพอ แต่อารมณ์เจ้ายักษ์ในใจของเรากลับตะโกนสวนขึ้นมาว่า แต่มันไม่ใช่อารมณ์นี้ ตัวนี้ใส่แล้วอ้วน ตัวนี้มันเชยไปแล้ว ตัวนี้มันไม่เหมาะกับสถานที่ที่จะไป หรือที่แย่ที่สุด ตัวนี้มันไม่ใช่เราในวันนี้ ความขัดแย้งมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเสื้อผ้าครับ แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกที่เรามีต่อเสื้อผ้าเหล่านั้น เรามีวัตถุอยู่เต็มตู้ แต่เรากลับขาดความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับมัน เราไม่ได้กำลังหาผ้ามาปกพินร่างกาย แต่เรากำลังค้นหาตัวตนที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ และดูเหมือนว่าในตู้ที่อัดแน่นนั้น กลับไม่มีตัวตนที่เราอยากเป็นหลงเหลืออยู่เลย แล้วทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น ในทางจิตวิทยา ปรากฏการณ์นี้มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องแฟชั่นครับ มันมีกลไกในใจเราอย่างน้อย3อย่าง ที่กำลังทำงานประสานกันในตอนเช้าวันนั้น กลไกแรก ภาวะอัมพาตจากการมีตัวเลือกมากเกินไป หรือ Choice Paralysis คุณเคยได้ยินเรื่องการทดลองแยมไหมครับ มันเป็นการศึกษาคลาสสิกเลยทีเดียว ที่เขาเปรียบเทียบร้านค้าที่วางขายแยม 24 รสชาติ กับร้านที่วางขายแค่ 6 รสชาติ คุณคิดว่าร้านไหนขายดีกว่ากันครับ คำตอบคือ ร้านที่มีแยมแค่ 6 รสชาติ ขายดีกว่าร้านที่มี 24 รสชาติอย่างถล่มทลาย ทำไมล่ะ เพราะเมื่อสมองมนุษย์ถูกโจมตีด้วยตัวเลือกที่มากจนเกินไป มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่า ความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจครับ สมองจะรู้สึกว่าการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของทุกตัวเลือก มันใช้พลังงานเยอะเกินไป มันซับซ้อนเกินไป สุดท้าย สมองจะเลือกทางที่ง่ายที่สุด นั่นคือการไม่เลือกอะไรเลย หรือการเลือกสิ่งที่คุ้นเคยที่สุด แม้ว่าจะไม่ชอบก็ตาม ตู้เสื้อผ้าของเราก็คือร้านแยม 24 รสชาตินั่นแหละครับ เมื่อเราเปิดมันออก สมองเราไม่ได้เห็นแค่เสื้อผ้า แต่เห็นความเป็นไปได้นับร้อย ฉันจะใส่เสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนั้น หรือกระโปรงตัวนี้ แล้วรองเท้าล่ะ เมื่อความคิดมันแตกแขนงจนท่วมท้น สมองจะปิดสวิตช์ครับ มันจะสั่งการว่าไม่ไหวแล้ว เยอะเกินไป พอ และคำพูดที่แสดงถึงการปิดสวิตช์นั้นก็คือ ไม่มีอะไรจะใส่ ซึ่งมันแปลว่า ฉันเหนื่อยเกินกว่าจะเลือกแล้ว กลไกที่ 2 สุสานของตัวตนที่หลากหลาย นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ เสื้อผ้ามันไม่ใช่แค่ด้ายที่ทอรวมกัน แต่มันคือสัญลักษณ์ มันคือเกราะ มันคือการสื่อสารว่าเราเป็นใคร หรือเราอยากให้คนอื่นมองเราว่าอย่างไง ตู้เสื้อผ้าที่เต็มจึงมักจะเป็นสุสานที่เก็บงำตัวตนในอดีต หรือตัวตนในจินตนาการของเราไว้ ลองเปิดตู้รู้สิครับ คุณอาจจะเจอตัวตนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เสื้อยืดวงดนตรีเก่าๆ ที่คุณไม่ฟังแล้ว ตัวตนที่เคยผอมกว่านี้ กางเกงยีนส์เอวต่ำตัวเก่ง ที่คุณเก็บไว้ด้วยความหวังลมๆแล้งๆว่า วันหนึ่งจะกลับไปใส่มันได้ ตัวตนในอุดมคติ ชุดสูทราคาแพง หรือชุดเดรสหรูที่คุณซื้อมาเผื่อวันที่คุณประสบความสำเร็จหรือมั่นใจกว่านี้ ตัวตนที่คนอื่นยัดเยียดให้ เสื้อผ้าที่คุณแม่ซื้อให้ หรือเสื้อที่แฟนเก่าบอกว่าสวย ทั้งที่คุณไม่เคยชอบมันเลย ปัญหาคือ ตัวเราในวันนี้ คนที่กำลังยืนเท้าเปล่าอยู่หน้าตู้ในเช้าวันจันทร์ กลับไม่ใช่คนเหล่านั้นเลย เราเปลี่ยนไปแล้ว รูปร่างเราเปลี่ยน หน้าที่การงานเราเปลี่ยน ความคิดเราเปลี่ยน ดังนั้นการยืนเลือกเสื้อผ้า มันจึงไม่ใช่การเลือกผ้า แต่เป็นการเลือกหน้ากากครับ และเมื่อเรามองไม่เห็นหน้ากากที่พอดีกับความรู้สึกของเราในปัจจุบัน เราจึงรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เป็นเราเลย กลไกที่ 3 กับดักต้นทุนจม ถ้าเรารู้สึกว่าเสื้อผ้าเหล่านั้นมันไม่ใช่ แล้วทำไมเราไม่ทิ้งมันไปล่ะ ทำไมเรายังเก็บมันไว้จนล้นตู้ แล้วสร้างปัญหาภาวะอัมพาตจากการเลือกให้ตัวเองซ้ำๆ คำตอบก็คือ ความเสียดาย หรือในทางพฤติกรรมศาสตร์ เขาเรียกว่ากับดักต้นทุนจม มันคือความรู้สึกว่า ฉันลงทุนกับสิ่งนี้ไปแล้ว ฉันจะปล่อยมันไปง่ายๆไม่ได้ เสื้อตัวนี้ซื้อมาแพงมาก ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่มันมา3 ปีแล้ว แต่การทิ้งมันไป มันรู้สึกเหมือนเราโง่ รู้สึกเหมือนเรายอมรับความล้มเหลวในการตัดสินใจซื้อครั้งนั้น การเก็บมันไว้ แม้ว่าจะไม่ได้ใช้ มันอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเงินที่เสียไปยังอยู่ตรงนี้ หรือเสื้อตัวนี้ แฟนเก่าซื้อให้ ถึงแม้ว่าเราจะเลิกกันไปแล้ว และการเห็นมันก็ทำให้เจ็บปวด แต่การทิ้งมันไป มันเหมือนการลบความทรงจำส่วนนั้นทิ้ง ซึ่งเรายังไม่พร้อม
ตู้เสื้อผ้าของเราจึงกลายเป็นอนุสาวรีย์สถานของความเสียดาย มันเต็มไปด้วยของ ไม่ใช่เพราะเรารักมัน แต่เพราะเรากลัวที่จะยอมรับความจริงว่าเราตัดสินใจผิดพลาด หรือกลัวที่จะก้าวต่อไป เมื่อกลไกทั้งสามนี้ทำงานร่วมกัน ทั้งความเหนื่อยล้าจากการเลือก ความสับสนในตัวตน และความเสียดายอดีต มันจึงกลายเป็นพายุอารมณ์ลูกย่อมๆที่เกิดขึ้นหน้าตู้เสื้อผ้าของเราทุกเช้าครับ
พอฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกแย่กับตัวเอง หรือว่าฉันเป็นคนโลเล หรือว่าฉันเป็นคนฟุ่มเฟือย ซื้อมาแล้วก็ไม่ใช้ หรือว่าฉันเป็นคนไม่เด็ดขาด ผมอยากให้คุณหยุดความคิดนั้นไว้ก่อนนะครับ หายใจเข้าลึกๆครับ การที่คุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะใส่ ท่ามกลางเสื้อผ้าที่ล้นตู้ มันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ หรือว่ามีปัญหา แต่มันคือหลักฐานครับ มันคือหลักฐานว่าคุณกำลังเติบโต มันคือหลักฐานว่าตัวตนของคุณในวันนี้ได้ก้าวข้ามผ่านตัวตนในอดีต ที่เสื้อผ้าเหล่านั้นเป็นตัวแทนไปแล้ว มันคือหลักฐานว่า คุณใส่ใจ คุณใส่ใจว่าคุณจะนำเสนอตัวเองต่อโลกภายนอกยังไง คุณไม่ได้แค่หยิบอะไรก็ได้มาสวม แต่คุณกำลังพยายามค้นหา ว่าอะไรคือสิ่งที่จริงแท้ที่สุดสำหรับคุณในวินาทีนี้ มันคือกลไกการป้องกันตัวเองของสมอง ที่พยายามบอกคุณว่า เดี๋ยวก่อน ตัวเลือกที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ มันอาจจะไม่ปลอดภัย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอนะ เราทุกคนต่างก็มีตู้เสื้อผ้าที่เต็มในบางมุมของชีวิตครับ บางคนอาจไม่ใช่ตู้เสื้อผ้า แต่เป็นตารางงานที่เต็ม แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีงานไหนที่มีความหมาย บางคนเป็นรายชื่อเพื่อนในโลกออนไลน์ที่เต็ม แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว ปรากฏการณ์นี้มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่ต้องต่อสู้กับความคาดหวังของอดีต และความจริงของปัจจุบัน คุณไม่ได้เผชิญความรู้สึกสับสนนี้เพียงคนเดียวครับ สรุปแล้ว ปรากฏการณ์ตู้เสื้อผ้าที่เต็ม แต่ไม่มีอะไรจะใส่ มันไม่เคยเป็นปัญหาเรื่องเสื้อผ้าเลยครับ แต่มันเป็นปัญหาเรื่องความชัดเจน มันคือเสียงสะท้อนจากยักษ์ในใจของเรา ที่กำลังพยายามสื่อสารกับเราอย่างสุดเสียงว่า สิ่งที่เธอกำลังยึดถือไว้ กับสิ่งที่เธอเป็นจริง ๆ ในตอนนี้ มันไม่ตรงกันแล้วนะ ตู้เสื้อผ้าที่รก มันก็คือจิตใจที่รก ที่เต็มไปด้วยความเสียดายในอดีต ความกังวลในอนาคต และความไม่แน่ใจในปัจจุบัน เรามักจะเข้าใจผิดว่าทางแก้คือการซื้อเพิ่ม เราคิดว่าถ้าเรามีเสื้อผ้าที่ใช่ตัวใหม่ ปัญหานี้จะหายไป แต่สุดท้ายเราก็แค่เอาของใหม่ ไปถมทับสุสานของเก่าทำให้ตู้แน่นขึ้น และทำให้การตัดสินใจในวันพรุ่งนี้ยากขึ้นไปอีก ก้าวแรกที่สำคัญที่สุด จึงไม่ใช่การออกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ และก็ยังไม่ใช่การบังคับตัวเองให้โละทิ้งทั้งหมดในทันที แต่ก้าวแรกคือการตระหนักรู้ และการยอมรับครับ ยอมรับว่าตัวตนของคุณในวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว ยอมรับว่าเสื้อผ้าที่เคยใช่ วันนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้ว และนั่นไม่เป็นไร นั่นคือการเติบโต ครั้งต่อไปที่คุณยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า แทนที่จะถามว่าวันนี้ฉันจะใส่อะไรดี ลองเปลี่ยนคำถามใหม่เป็น วันนี้ ฉันอยากรู้สึกยังไง คุณอยากรู้สึกมั่นใจ สบายตัว เป็นมืออาชีพ สนุกสนาน หรือสงบ เมื่อคุณชัดเจนกับความรู้สึกที่คุณต้องการ ไม่ใช่วัตถุที่คุณจะใส่ สมองของคุณจะเริ่มมองเห็นทางออกครับ คุณอาจจะมองทะลุม่านหมอก แล้วไปเจอกับเสื้อเชิ้ตสีฟ้าตัวเดิม ที่คุณไม่เคยเห็นค่าของมันเลยก่อน แต่พบว่า ตัวนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกสบายตัวและเป็นตัวเองที่สุด เมื่อคุณชัดเจนกับปัจจุบัน ตู้เสื้อผ้าที่เคยเต็มอาจจะค่อยๆ ว่างลง ไม่ใช่เพราะของน้อยลง แต่เพราะตัวเลือกที่ไม่ใช่ มันจะหายไปจากสายตาของคุณเอง และเมื่อนั้น เสื้อผ้าที่ใช่จริง ๆ แค่เพียงไม่กี่ตัว ก็อาจจะเพียงพอและมีความหมายมากกว่าเสื้อผ้าทั้งหมดที่คุณเคยมีก็เป็นได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ ตู้เสื้อผ้าของคุณกำลังบอกอะไรคุณอยู่หรือเปล่า แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ